สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่ รวมถึง 125 และกอมปาวานบล็อกเครื่องตัวใหม่ที่เป็นบล็อกเครื่องเดียวกันนะครับผม ตัว 2021 ถึง 2024 ปัจจุบันเลย เดี๋ยวพี่มาบอกในวิดีโอเดียวจบรู้เรื่องเลยนะครับผม และให้ทุกคนนะครับผมใส่ใจและสนใจวิดีโอนี้นะครับ เพราะมันเป็นสาระความรู้แบบสุดๆเลยนะครับผม ห้ามพลาดแม้แต่ช่วงจังหวะเดียว เพราะว่าถ้าละเมอหรือว่าหลับกระพริบตานิดนึงอาจจะหลงได้นะครับ มันคือแนวทางของการไล่รถและ guideline โอเค เดี๋ยวมาลุยกันเลย ก่อนอื่นฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะ ใครไม่ได้ติดตามก็ติดตามให้ด้วย ช่องช่างตู่วัดหาน WNracing ช่อง YouTube นะครับ ใครที่ติดตามช่องเก่ามาติดตามช่องใหม่นะ เพราะช่องเก่าอ่ะ มันโดนแฮ็กนะครับผมนะครับ แล้วมันไม่ลบวิดีโอให้พี่ด้วย เพราะว่ามันได้รายได้ โอ้แสบเหลือเกิน ไอ้หนุ่มคนนี้นะครับผม โอเค อันนี้ไปนครศรีธรรมชาติแห่ธรรมราชนะครับผม อันนี้ไล่แก๊ส95นะ โอเค เรามาลุยกันเลยวัยรุ่น ก่อนอื่น ให้ยกวันนี้ก่อนว่า 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่ทั้ง 110i Super Cub Dream เนี่ย และกอมแล้วก็ 125 ปาวาน อะไรหลายๆอย่าง หรือรวมๆแทบจะ 90% หรือ 95 ใช้รวมกันได้หมดเลย ใช้รวมกันได้หมดเลยนะครับผม ถึงจะต่างรหัสอะไรก็แล้วแต่ใช้รวมกันได้ เดี๋ยวมันไล่คำถามเลย โอเค ลุยกันเลยนะครับผม แน่นอนให้พี่จะบอกอย่างนี้ก่อน guideline ก่อนเลยนะ จริง ๆ แล้วชุดนี้จะเป็นของ 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่ใช่ป่ะ แต่พี่จะพูดของ 125 ปาวานไปด้วยหรือกอมเนี่ย ตัวที่เป็น 125 เพราะว่าจะได้จบในวิดีโอเดียวเลย อ่ะ เอาก่อนเลยให้จำไว้ก่อนนะครับผม รถของเดิม 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่เนี่ยขนาดลูกเดิมมัน 47 มิล 125 ปาวานบล็อกเครื่องตัวใหม่หรือกอมเนี่ย ขนาดลูกสูบเดิมมันเนี่ย 50 มิล จำไว้ก่อนเลยนะจำไว้จำไว้ในใจจำไว้ในใจนะ โอเค ทีนี้มาลุยกัน นี่ชุดนี้จะเป็น 53 มิล เอาคำถามแรกก่อน พี่แล้วถ้าผม 110i ทำ 53 มิลบล็อกเครื่องตัวใหม่ ผมต้องเพิ่มใบวาล์วไหม บอกงี้เลยว่าต้องเพิ่มใบวาล์วนะครับผม ต้องทำใบวาล์วนะครับทำบาร์ทำอะไรทุกอย่างทำฝาวาล์วอะนะครับผมต้องทำเพราะว่าวาล์วเดิมอะรับได้แค่ลูก 50 มิลตามสไตล์พี่นะถามมีคำถามอีกว่าผมทำ53ก็วิ่งได้วิ่งได้แต่ก็รับประกันว่าถ่ายเทไม่ดีหรือไม่แรงแน่นอนนะครับรับประกันเลย ความแรงวัดกับ GPS วัดกับ dyno นะครับผม อันนี้คือข้อที่พิสูจน์มาหมดแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเป็นตัว 110i อ่ะหรือดีมอ่ะทำได้สูงสุดกับวาล์วเดิมเนี่ย แค่ลูก 50 สลัก 12 ของเดิมมันสลัก 12 ใช่ไหม12 ทั้งคู่เลยทั้ง 110i ทั้ง 125 เลย อ่ะทีนี้ต่อมาก็คือ แล้วถ้าผมเป็น 125บล็อกเครื่องตัวใหม่ล่ะ ถ้าผมจะทำ53ล่ะ ฝาผมอะ ต้องทำใบวาล์วเพิ่มขนาดใบวาล์ว ทำฝาไหม บอกเลยว่าไม่ต้อง ฝาวาล์วเดิมเลยเพราะของเดิมมัน50มิลลูกเดิมเนี่ย125นะ และเพิ่มมาแค่3มิลเองก็เท่ากับว่าเหมือนกับลูก 110i ลูก47ก็เพิ่มมา3มิลเหมือนกันเพื่อทำ50ทีนี้ต่อมาอีกว่าพี่แล้วถ้าผม 110i อ่ะ ผมมีฝาของเพื่อนใหม่เลยเบิกใหม่ๆเลยมันทำลูกใหญ่ไปแล้ว ผมเอาฝาของ125กลมบล็อกเครื่องตัวใหม่หรือปลาวานบล็อกเครื่องตัวใหม่เนี่ยมาใส่ได้ไหมแล้วผมก็ทำ53บอกเลยว่าได้ ได้นี่คือง่ายๆเลยนะโอเคเรามาลุยกันต่อทีนี้มีคำถามอีกว่าพี่แล้วถ้ารถผมอะ เป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่อะมันสลัก12มิลมันเปราะมันบางมากเลยมีคำถามอีกว่าพี่ถ้าทั้ง 110i ทั้ง 125เลยผมจะทำ53เนี่ย ตกลงแล้วอ่ะผมอ่ะต้องเปลี่ยนก้านไหมบางคนบอกว่าก้าน12ไม่ทนต้องเปลี่ยน13บางคนบอกว่าผมใช้12อยู่ผมทำ50 53ไม่เห็นเป็นอะไรเลยขี่มาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว บอกงี้เลยว่าจาก12หรือ13แน่นอน13ต้องทนกว่าถูกป่ะหนากว่าใหญ่กว่าแต่12ทำ50หรือทำ53ก็วิ่งกันข้ามภาคข้ามประเทศมาแล้วนะครับผม ไปวิ่งไปมาเลเซียนะครับผมจากปัตตานีไปมาเลเซียวิ่งจากภูเก็ตไปนครปฐมนะครับไปปทุมธานีก็มีมาแล้วนี่คืออะไรของพี่นะ แล้วก็มีคำถามอีกว่าแน่นอน13ต้องทนกว่า13ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่กระจุยเด้อ เพราะว่าพี่เจอหลายๆเคสเลยที่ว่าสั่งมาจากที่อื่นมามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย ส่งรูปส่งอะไรพี่มีข้อมูลแบบนี้เยอะมากเลยนะแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนที่ ไปยึดเครดิตใครอ่ะ พี่ได้แต่แคปเก็บไว้อะแคปไปไว้อะไรที่เป็นรีวิวของเราแล้วก็รีวิวของเราไปอันไหนที่ว่าเป็นรีวิวของคนอื่นที่มันไม่ดีเป็นแนวลบอะที่ลูกค้าแบบว่าผมไม่รู้จะติดต่อเขายังไงเขาไม่ตอบอะไรผมเลยผมไล่รถไม่ได้เขาไม่บอกไม่ในแนวทางอะไรให้ผมเลยเราก็ส่วนมากจะเป็นพวกของราคาถูกนั่นแหละ เพราะว่าของราคาถูกเขาเป็นพ่อค้าเขาไม่ได้เป็นช่างเขาไม่สามารถจะแก้ไขปัญหารถสะดุดวิ่งไม่ได้ดังเสียงนู่นเสียงนี้เขาไม่ตอบเราไม่ได้นะครับอันนี้คือใจความหลักเลยเพราะผมเจอมาเยอะแล้วทำ53สลัก13เนี่ยรถใหม่ๆสดๆวิ่งไม่ถึง5กิโลก็กระจุยมาเยอะแล้ววาล์วเวิลขาดก้านเกินขาดมันเละเทะหมดเลย มันมีอยู่3ราง หลักๆจริงๆนะ เราต้องประกอบรถเดิมเป็นก่อนถ้าซื้ออะไรพี่นะประกอบรถเดิมเป็นก่อนถ้าเรามั่นใจว่าเราประกอบรถเดิมเป็นเชี่ยว แน่นอนต้องประกอบอะไรของพี่ได้2คือ อะไรมันที่เราจะใส่ไปเนี่ยมันต้องเป็นของที่ดีนะ ต้องเป็นของที่ดีทำ53สลัก12พี่ก็ทำมาเยอะวิ่งข้ามภาคอย่างที่พี่พูดเนี่ยวิ่งข้ามภาควิ่งข้าม ประเทศเนี่ยก็มีเยอะรถสาย touring เลย เยอะมากนะครับผมทำไมถึงวิ่งได้ มันอยู่ที่อะไรการประกอบการดูแล 3 อย่างหลักๆเลยนะครับผม แต่ถ้ารถเราสดๆใหม่ๆถามว่าทำ53ใช้สลัก12ได้ไหมได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเหลือตังค์อะ เหลือตังค์700-800พันหรือพันกว่า ซื้อก้านซิ่งเลยสลัก13มันก็จบกว่าชัวร์กว่าอุ่นใจกว่า แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่จุกระจุยนะ มันมีผลจากเรื่องอะไรรู้ป่ะ เรื่องที่สำคัญก็คือ การเรียกรอบหรือ remap หรือการอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย บางคนนะครับจะบอกพี่จะบอกงี้ว่าเหมือนเซอร์ลูกกิฟล็อกสลักแหวนสุ่มเนี่ยลูกค้าชนเนี้ยมันเป็น110i จริง ๆ แล้วมันเป็น110i ใช่ไหม53จริง ๆ 53 ต้องมีฝาใช่ป่ะแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้ามาเบิกอีกทีหนึ่งแต่ว่าอันนี้มาทำวิดีโอให้หลาย ๆ คนได้ดูด้วยนะครับผม เนี่ยวิธีการใส่ ลูกสูบเนี่ยใส่สลักไปหย่อนน้ำมันใส่สลักไปแล้วก็เอาเสื้อเอาบูทมาดันให้เสื้อสนิทกับแข้งแล้วก็ดูว่ามีหมุนเอามือหมุนตรงจานไฟว่ามีอะไรชนหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรชนก็จบไป นั่นคือการตรวจเช็ค แคมนะครับผมต้องให้ตามสเปคของเครื่องยนต์ให้มันคายทันคายพอกินได้ กินได้หมายถึงว่าดูกำลังอัดได้เยอะคายได้เยอะกำลังอัดมียังไงก็ต้องแรงคายได้ทันก็ต้องแรง ต่อมาสปริงวาล์วคู่นอกต้องเลือกให้เหมาะกับรอบเครื่องนะครับผม รอบจริงๆ รถทริปดันโลอะไรก็แล้วแต่รถ touring เนี่ย รอบไม่ควรจะเกิน 10,500สำหรับ 92 มิลหรือ 13 มิลก็แล้วแต่ไม่เกินนี้ ขี่สนุกไม่ต้องให้มากกว่านี้หรอกเชื่อพี่นะครับผม แล้วทีนี้ ถ้า 53 เนี่ยมีคำถามว่าต้องเปิด port กี่มิล พี่บอกงี้เลยว่า ต้องกินเบ้าฝาให้ได้ตามขนาดลูกสูบมัน 53 ก็ต้อง 53 แล้วก็เปิดทางเดินไอเดียเสียข้างละ 2 มิล เท่านี้พอกิน กินง่ายคายง่ายเลยแหละนะครับผมนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือ สปริงวาล์ว พวกเนี้ยต้องเลือกให้ตรง เครื่องยนต์ด้วยนะ บางคนบอกพี่ผมมีสปริงวาล์วอยู่แล้ว ผมไม่ซื้อได้ไหมผมทำ53ผมมีสปริงวาล์วลูกเดิมกับ remap มาแล้ว พี่บอกงี้ว่า สปริงวาล์วก็ต้องเลือกให้เหมาะกับเครื่องยนต์นะ ไม่นั้นมันเก็บกำลังไม่อยู่ กำลังหลุดกำลังรั่วรถก็ไม่แรงนะ หรือแข่งไป มันก็เหนื่อยเครื่องนะ เครื่องมันจะเนืองเนืองนวงนวงนะครับ ผมไม่ข้ามรอบอะ่ะ นี่ก็คือมีส่วน และแคมก็ต้องเลือกให้เหมาะกัน ขนาดลูกสูบลูกอะไรสมควรจะเป็นอย่างนั้น ถึง 110i หรือ 125บล็อกเครื่องตัวใหม่ อะไรหลาย ๆ อย่างมันใส่รวมกันได้ เอาแคม 125 มาใส่ 110 เอาแคม 110 ไปใส่ 125 ใส่ได้ แต่สมควรให้มันเหมาะกับ body รถ 110 หรือ 125 เพราะน้ำหนักรูปทรงมันส่งผลทุกอย่างเลยเข้าใจปะ แล้วก็มีคำถามอีกว่าพี่แล้วทำ53นี่ต้องเรือนเท่าไหร่ พี่บอกงี้เลย 28 จะใส่เรือน CBR 28 หรือว่าจะใส่เอาเรือนเดิมไปคว้าน 28 ก็ได้ ถามว่าพี่ผมมี 27 ใช้ได้ไหม ได้แต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ได้ใช้ได้ แต่ถ้าเป็น 29ล่ะพี่29ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันจะล้อรอบหน่อย มันเหมาะสำหรับรถที่ไม่ได้แบกสัมภาระหรือแฟนหรือกระเป๋า มันเหมาะสำหรับรถที่ คนน้ำหนัก 40 50 นะครับ รถมีทรงหน่อยก็คือมีทรงหมายความว่ารถเบาหน่อยหนึ่งไม่ใช่รถแบกสัมภาระ มันก็จะเหมาะ แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์มีคำถามอีกว่าพี่มันสมควรจะต้องเป็นของ125ไหมถ้ามีงบก็125ดีกว่า แต่มันแพงไง ของพี่ที่ร้านก็มีแต่มันแพงมันต้องเบิกของแท้มาอัดเฟืองอะไรมันแพง เพราะมันเฟืองตัวเฟืองเนี่ยมันยังไม่มีที่ราคาถูกมาทีเพราะรถมันยังใหม่ แล้วก็ถามว่าชุดนี้ของน้องเขาเนี่ยทำ53เนี่ย ทำไมถึงใช้แบบนี้งบน้อยประหยัดแรงเหมือนกัน เอาคลัตช์อยู่เหมือนกัน สับกระเด้งเหมือนกัน มันอยู่ที่การเลือกสปริงคลัตช์และผ้าคลัตช์นะครับผม ทุกอย่าง มันต้องลงตัวกันนะครับผม หรือใครอยากดูอันนี้จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นการรีวิวนะ ใครอยากดูที่เป็นการรีวิวว่าของเอ้ย53เราทำ53เรา25บล็อกเครื่องตัวใหม่หรือ100เป็น110i เนี่ยสามารถย้อนดูวิดีโอเก่าๆได้ มันจะมีของเพียบเลย มีวัยรุ่นที่สั่งของเต็มเลยของเป็นหมื่นอะแล้วก็มีท่อมีอะไรด้วยมีเหมือนกัน แต่อันนี้มันคือรายละเอียด guideline ที่มันสามารถต่อยอดให้เราเป็นช่างได้ เพราะวัยรุ่นหลายๆคนน่ะ ตั้งแต่บางคนตั้งแต่มต้นน่ะ จนจบมไปเรียนเป็นช่างจนเป็นช่าง ก็เพราะผมเยอะนะ ผมกล้าพูดเลย เยอะมากนะครับผมไม่ได้ไปสอนอะไรเขามากหรอกเขาก็ดูตามวิดีโอผมเนี่ยแหละนะครับ ชอบดูดูแล้วก็ทำแต่ว่าหนึ่งอย่างตามสไตล์พี่นะ พี่ไม่เคยถามใคร สมมุติพี่ทำอะไรไม่ได้ พี่ก็ไม่โทรถามใครทั้งนั้นนะพี่ก็ทำแม่งไม่หลับไม่นอนทำอย่างนั้นน่ะ นั่นคือสไตล์พี่นั่นคือข้อเสีย แต่ข้อดีก็คือมันจะไม่มีใครมานินทาเราเอ้ยเอ็งไปถามคนนู้นคนนี้อะไรเนี้ยเออเพราะว่าบางคนเขาเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราใช่ป่ะแต่สำหรับพี่อ่ะพี่ให้ข้อมูลฟรีอะไรฟรีแต่ว่าถ้ารถคุณสั่งที่อื่นมา มีปัญหาไม่ต้องทักมาถามพี่เด้อพี่ช่วยอะไรไม่ได้ จะให้พี่ไปบอกว่าเอออันนั้นไม่ดีแคมมันไม่ได้นะ หัวฉีดไม่ได้นะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวกลายเป็นว่าพี่ไปติดของเขา เข้าใจป่ะเดี๋ยวก็มีปัญหากันพี่ไม่อยากไปล้ำเส้นใครพี่ไม่อยากไปยุ่งใครอ่ะพี่ไม่ชอบยุ่งเรื่องใครอ่ะ พี่จะยุ่งในเรื่องของตัวเองเออเอาเป็นว่าซื้อที่ไหนสามที่นั่น แต่ถ้าอยากจบมาซื้อที่พี่พี่จัดให้โจ๊ะๆหมดเลยนะครับผมอันนู้นก็อีกชุดหนึ่งอันนู้นมีท่อด้วยเด้อเดี๋ยวรอท่อแล้วเซอร์ไพรส์มากชุดเนี้ยนะครับผมเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวอันนี้นครเดี๋ยวพี่ส่งให้นะครับผมเดี๋ยวพี่จัดการให้นะวัยรุ่นทันปีใหม่แน่นอนโอเคไปแล้ววัยรุ่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อไปแล้วรักทุกคนนะ